คือยันตัวนี้อยากให้รู้ว่าเป็นยันที่เขียนตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านนะครับ ยันทุกคนจะไม่เหมือนกันจะเป็นยันเปิดดวงยันมหารวย ลำไยไหทองคำไปรับยันอันแรกไปนะครับพรีเซนเตอร์เข้า5ตัว น้องไผ่พงศธรเคยบูชาไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มารับเพิ่ม อีกนะครับ ซึ่งของบอลเสร็จแล้วตอนนี้น้องก็งานเยอะงานปังเยอะนะครับ คือทุกคนได้ยันไปก็มันจะทำให้เราพลิกชีวิต ขอเรื่องงานก็งาน ขอเรื่องความดังก็ความดัง ขอทรัพย์ได้ทรัพย์ ปังหมดนะครับมหายาโลจริงๆสวัสดีครับผมเคทอไลน์ครับตอนนี้ก็ดูแลศิลปินครับศิลปินต่างๆก็ขายงานศิลปินหลากหลายเบอร์นะครับอาจารย์ไพโรจน์นี่รู้จักจากสื่อต่างๆนะครับแล้วก็ติดตามประวัติท่านมานานแล้วนะครับแต่ว่า ไม่มีโอกาส ได้มาพบอาจารย์แต่ว่าที่ไปเจอท่านอาจารย์ก็คืองานวันเกิด สมรักคำสิงห์นะครับแนะนำให้รู้จักอาจารย์คือตั้งแต่มาพบอาจารย์นี่ชีวิตเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจริงๆนะครับ เปลี่ยนเรื่องงานนะครับเรื่องงานเรื่องเงินนะครับธุรกิจหลายๆอย่างนะครับคือยันตัวนี้อยากให้รู้ว่าเป็นยันที่เขียนตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านนะครับของแต่ละคนยันทุกคนจะไม่เหมือนกันจะเป็นยันเปิดดวงยันมหารวยครับซึ่งท่านอาจารย์จะรู้นะครับว่าดวงแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ มันจะทำให้เราพลิกชีวิตนะครับไม่ว่าเรื่องหน้าที่การงานนะครับตอนนี้งานพี่เคก็ข้ามปีเลยนะครับงานข้ามปีไม่ว่าคิวศิลปินคิวงานต่างๆซึ่งน้องไผ่เคยบูชาไปแล้วน้องไผ่พงศธรนะครับแล้วก็ได้มารับเพิ่ม อีกนะครับซึ่งของบอลเขียนเสร็จแล้วตอนนี้น้องก็งานเยอะงานปังเยอะนะครับก็เราจะรอเข้ามารับยันกับอาจารย์ซึ่งลำไยรับยันอันแรกไปนะครับพรีเซนเตอร์เข้า5ตัว5แบรนด์หลักนะครับก็ซึ่งปังมาก
น้องลำไยตั้งแต่รับยันจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาไปเป็นไงบ้าง
ให้ทุกคนฟังเสียงดีกว่าค่ะว่าไม่ได้พักได้ผ่อนเสียงแหบค่ะอาจารย์คะ
ในห้างประจักษ์ชัยก็งานข้ามปีเหมือนกันตอนนี้งานก็เยอะนะครับคือทุกคนได้ยันไปก็ปังหมดนะครับคือที่ขอไว้จะได้หมดแล้วจะได้ทุกอย่างที่ขอกับอาจารย์ชีวิตเปลี่ยนนะครับชีวิตเปลี่ยนหลายๆอย่างเปลี่ยนแบบปังเลยดีกว่าปังมากๆเลยชีวิตเปลี่ยนแล้วก็งานถ้าเรื่องการแสดงทุกคนก็มีชื่อเสียงนะครับขอเรื่องงานก็งานขอเรื่องความดังก็ความดังขอทรัพย์ได้ทรัพย์นะครับมหายาโลจริงๆก็ฝากงานต่างๆนะครับในเข้าไปทักได้นะครับที่เคท็อปไลน์นะครับก็เพจ เคท็อปไลน์นะครับก็จะดูแลศิลปินตอนนี้ก็ทำ กับไผ่นะครับไผ่พงศธรทำรถแห่นะครับก็ฝากงานฝากผลงานแล้วก็อยากให้ทุกคนมารับยันนะครับ อนาคตจะปังๆทุกคนครับขอบคุณครับ